สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เดี๋ยวนี้นี่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับย่านตรงนี้แถวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับก็มี การขายสินค้าสำหรับคนจีนโดยเฉพาะนะครับ น่าสนใจมากครับเพราะว่ามี คนจีนเนี่ยมา ที่นี่เยอะนะครับนักท่องเที่ยวจีน นะฮะ นี่ครับสินค้ายอดนิยมสำหรับชาวจีนแล้วก็อันนี้มีQR code ด้วยนะครับคงเป็นโปรโมชั่นอะไรนะฮะ โอ้โหคนจีนชอบอะไรบ้างครับสบู่น้ำนมจมูกข้าว พรนะครับ Prickly Heat อะโลเวล่า Tiger Balm นี่โฆษณาเยอะ ยาอมแก้ไอตาตะขาบ5ตัวอันนี้ยากันยุง ก็ยาหม่องยาดม ทั้งหลายแบรนด์โอ้แบรนด์นี้เป็นรังนก เวอร์ชั่นคนจีนเลยเนี่ย นะครับออกมาเฉพาะกระทิงแดงครับ นมเม็ดนะ มาม่าครับมาม่าคนจีนซื้อเป็นกระป๋องเลย กุลิโกะก็มี เนสกาแฟครับน้ำผึ้ง เถ้าแก่น้อยนะครับเถ้าแก่น้อยนี่ดังไปหลายประเทศนะครับ ฟิชโช เบนโตะทุเรียนทอดทุเรียนต่างๆมะม่วงอบแห้ง ครับนี่ก็สินค้าที่เจาะ ลงเฉพาะคนจีนโดยเฉพาะครับ น่าสนใจครับน่าสนใจมากเลย นะครับใครที่ แล้วก็ยินดีรับบัตรเครดิตจีนนะครับ Union Pay ใครที่สนใจเนี่ย ค้าขายดูลู่ทางหรืออะไรกับคนจีนเนี่ยต้องศึกษาความต้องการของคนจีนให้ได้นะครับเราต้องอ่านเกมให้ออก นะครับ นี่ครับ น่าสนใจมากครับ ตอนนี้เป็น Tourist Pack นะครับ Product of Thailand โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม ต้องรู้จักค้าขายครับ สินค้ายอดนิยมสำหรับคนจีนครับผม บางสาขาเขาก็จะมีพนักงานพูดภาษาจีนได้ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDRTH ครับสวัสดีครับ